ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft แจกมอด เอ่อดีที่มาเปิดตัวตรงหน้าจอแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อกี้ก็ ถ่ายไปแล้วนะ วันนี้ก็แจกมอดแปลงร่าง เมื่อกี้ก็คิดว่าจะแปลงร่างเป็นซอมบี้เลย ก็ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยก็ ก็เลยคิดว่าจะตัดอยู่ดีนั่นแหละว่าจะทำเครื่องปั๊มหินก่อนโอเค ก็ทำไปแล้วแต่ยังไม่ได้ฟาร์มหินเลย พอดีว่ามันหลุดพอดีก็เลยอืมไม่เป็นไรโอเค เหมือนว่าเรามีภารกิจอยู่หนึ่งภารกิจ ในการลุมฆ่าวิลเลจเจอร์ ในหมู่บ้านนะ แต่อะไรรู้ไหมเอาหมู่บ้านเออ ผมสร้างเองใน เอาไว้ในเออ อืมหมู่บ้านไปเอาสร้างเองนะ แล้วก็สร้างแค่หลังเดียวด้วย แล้วก็ ซึ่งเออให้การสอนทำสอนโหลดมอด เนี่ย เอออาจจะช้าหน่อยเพราะอะไรขี้เกียจเอาไม่เพราะว่า อืม ก็ไงอ่ะเพราะคนอื่นเขาไม่ได้ใช้แอปแบบผมไง ใช้คนละแอปเลย แอปที่มันฮิตกันก็จะแบบเป็นแอป อะไรนี่แหละเดี๋ยวเอาขึ้นจอให้ เฮ้ยดีนิ้วไม่ติด โอเค เอาขึ้นแล้วนะ โอเคพอ ลง ไป นี่กำลังสร้าง ซึ่งม็อดนี้ของจริงไม่ได้โม้ ดู Creeper Creeper ระเบิดสิไม่โอแมนเลยเป็นไงบอกแล้ว หน่วยคอมมานโดว่าไงคอมมานโด ยิงด้วยเอ้ยยิงมายิงอย่ามายิงดิหน่วยกำจัดซอมบี้ สร้างเองว่าไงวิลเลเจอร์เอา โฮ้ยหน่วยคอมมานโดว่ะ ตีตีตีหน่วยคอมมานโดได้ข่าวว่ายิงไรเฮ้ยเฮ้ย iron golem มา อย่ามาอย่างนี้ดิ ทำอย่างนี้กับเรา เฮ้ยเออไปสู้กับหน่วยคอมมานโดไป เฮ้ยเอา pickaxe ไอ้นี่มา ก็ของก็เพียบพร้อมเลยนะที่เตรียมมาเนี่ย ไงวิลเลเจอร์เอาวิลเลเจอร์กลายเป็นวิลเลเจอร์ซอมบี้ เรียบร้อย เอาเอาไม่วิลเลเจอร์ตัวนั้นตาย โอ้ไม่เข้าไม่เข้ากันกับไอ้นี่เลย ไอ้ซอมบี้ปนข้าวซอมบี้ปนข้าวเฮ้ ซอมบี้ตอนนี้เขาเอาปนข้าว ทำไมพวกนี้มันงูเร็วจังเลย โอ้โห มีบ้านก็ไม่วิ่งเข้า ซอมบี้ตัวนี้ใจดี แหมก็สร้างขึ้นเองละปลูกคืนให้หน่อยเออ เหมือนว่าจะจบง่ายนะภารกิจนี้ เอาเป็นว่าเอาชีวิตรอดให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ดีกว่า ไม่ไม่ไม่เอาชีวิตรอดแบบ เอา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 เท่าที่แบบพอดีกันแล้วกัน ขโมยของวิลเลเจอร์ได้ปะไม่ได้ใส่เอาไว้ด้วยใช่ไหมไปฟาร์มหิน ขอค่ายตัวนั้นก่อนได้ไหม หรือตัวนี้หน่วยคอมมานโดโอ้ยเหี้ยเกลียดหน่วยคอมมานโด ไม่น่าสร้างเลย mod นี้สร้างขึ้นเอง ใครใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปเรานะ ชุดชุดเอ่อคลิปลุงหมี เชื่อผมสิ Zombie Hello ฟาร์มยาวๆเลยได้ไหม อยากตัดนะ ไม่อยากแบบ แบบขุดหินนานๆอย่างเงี้ย ตัดดีป่ะ นี่ว่าตัดดีกว่าไม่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 ตัด เฮ้ย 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 ไล่มาอย่างนี้เลยเหรอ โดนลาวาคุณด้วยเออว่าโดนอะสัตว์อย่างเงี้ย ตอนตอนนั้นทำแล้วมัน ไปติดอยู่ตรงนั้นอีกเออ เอามา มาดิ มา ไหน ดับลาวาได้เปล่า เออ สุดตรงนี้ ได้หมดแล้ว สุดตรงนี้พอดี ถือว่าโชคดีนะเราเนี่ย เอาละขอฟาร์มหินยาวๆเลย คลิปนี้ขอไม่ตัดนั่นตรงนี้ รีบไม่ไม่ได้รีบ เฮ้ยช้าว่าหินนะ หินที่ผมสั่งเนี่ยได้ช้าแล้วเนี่ย คุณนี้บริการลูกค้าไม่ดีเลยนราวากับน้ำ ฉันเกลียดพวกนายหุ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 ย โอ้นะ แค่นี้ก็พอมั้งได้กี่ก้อน โอ้ยใช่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  มีต้นไม้อยู่ ตอนนี้ต้องปลูกต้นใหญ่ๆเลยจะได้ไม้คุ้มนะ ปลูก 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 ไม่ฆ่า หน่วยคอมมานโดเอาก็ได้ หน่วยคอมมานโดตายยัง เฮ้ย ลุมฆ่าหน่วยคอมมานโดสิ เราจะช่วยนายฆ่าเอง เราคือซอมบี้ที่ฉลาด เราใช้อารยธรรมเป็น ลุมอะไรซอมบี้ เออ ดีมากเพื่อน เราขอ นี่เอามา บาย บายเพื่อน เราคือซอมบี้ที่ฉลาด เริ่ม ตายซะแก เจ้าแกะน้อย โอ้ ไม่โตสักที ฉันเกลียดนาย หวังว่านายจะ hungry นะ รู้สึกว่าซอมบี้ตัวนี้จะเริ่ม hungry แล้ว หิวนั่นแหละ คิดอะไรมาก รู้สึกว่าจะมีไม้เก็บไว้อยู่นะ อะไรเหมือนกันนะเนี่ย ไป ไปปล้นบ้าน นี่ไง ตัวที่ผมเพิ่มเข้ามาใน mod ซอมบี้ mod ซอมบี้ยังไม่มีวัว creeper ขอฆ่าวัว creeper ตาย วัว creeper นายไม่มีสิทธิ์โอแมนใส่เรา เออ พวกนี้ใจดีเว้ย รอ หน่วยคอมมานโดจุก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 โอ้ยโดนเลยเฮ้ยจุก เราดูเราจุกก่อนสิ ดูเราจุกก่อนเราจุกเก่งนะ วิ่ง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  ยิงดิยิงดิ ยิงแล้วเฮ้ยโอ้ยกัดจุกเท่ๆหน่อย เฮ้ยทำไมมันกลางคืนเร็วจัง เราเป็นซอมบี้เราเดินช้านะเขา เราเดินช้า เฮ้ยเฮ้ยหน่วยคอมมานโดเยอะตรงนี้ ซอมบี้มันสู้หน่วยคอมมานโดไม่ได้ นี่ ตอนนี้เราเดินช้าด้วย เราเป็นซอมบี้ รู้สึกว่าเดินช้ามาก นี่ อ๋อจบตรงนี้ใช่ไหมใส่เนื้อวัวลงไป รู้สึกว่าเนื้อแกะจะให้อิ่มเร็วนะ เพิ่งกิน เพิ่งกินเอ่อแอปเปิลไปไม่นานไม่ใช่เหรอ ขอกินให้อิ่มก่อน จะได้รีเลือด เออใช่ นอนได้ป่าวะ เป็นซอมบี้แล้วนอนได้ไหมน่าจะนอนได้ใช่ไหม นอนนะหุยนอนโอ้ยโอ้ว้าวนอนได้เนี่ยหุยเอ้าหุยรอยรอย โอเค เฮ้ยหนูคอมมาดู เออใช่หนูคนคอมมาดูจะมาติดไฟได้ไงไอ้สัส โอเคไปฟาร์มหินดีไหมไม่ ไม่เราจะไม่ฟาร์มหินกัน ไปตัวอะไรดี ฆ่าไก่รอเนี้ยฟาร์มไก่ เอางี้ภารกิจใหม่ของเรากำจัดหน่วยคอมมานโดให้หมด อีกอย่างซอมบี้ตัวอื่นน่าจะติดไฟตายนะ รู้สึกว่าพวกมันจะไม่มีอารยธรรม ใส่หมวกแบบเราอุ้ย หมวกแตกจุกนะนี่ เราได้นั่งอยู่ในบ้านของวิลเลเจอร์เนี่ย เอ้ย ไอพี่แอคตีดิพี่แอคตีดิเบื่อแล้ว พี่แอคพี่แอคนาย ใช่มีตัวคาบไหมวะ รู้สึกว่าจะไม่มีตัวคาบนะ ลืมปัจจัยหลักได้ยังไง ปัจจัยหลักของ Minecraft Minecraft นี่นี่ Crafting Table มานี่นี่ ซอมบี้ที่มีอารยธรรมผู้นี้จะคาบของเอง เอาดาบหินมาอุ้ยทิ้งทำไม ไม่นึงขอแบ่งหินก่อน รู้สึกว่าจะไม่ได้นะ มาเราไม่ได้ต้องการคราฟจอบเราต้องการขวาน โอเค ตอนนี้เราเริ่มของเริ่มฟู ใครที่อยากแปลงร่างได้แบบผมเนี่ยโหลดเองด้วยนะ อยู่ลิงก์ใต้คลิปนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นได้แค่ซอมบี้เป็นได้เกือบทุกตัวนะไหมครับ ซึ่งใครอยากรู้ต้องลองเองนะ รู้สึกว่าชอบขวานว่ะ ชอบขวานนะชอบแก๊งขวานซิ่ง แก๊งขวานซิ่ง ขอฆ่าก่อนตัวนี้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พวกมึงอย่ามา มาล้อมกันอย่างนี้ดิ เฮ้ยหนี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 หมวกหมวก หมวกเฮ้ยหนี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 ดิหนีดิ เฮ้ยเราต้องฆ่าวัวเว้ยวัว creeper เราต้องฆ่าวัว creeper เพิ่มว่ะ มีวัว creeper แถวนี้ไปวะ หมวกคอมมานโดมันฆ่ายากอ่ะ เลือดมันก็มาได้เยอะ ทำงานได้ปะเฮ้ยเว้ยซอมบี้ทำงานได้ เอาว่ะซอมบี้ทำงาน อันนี้อะไร อ๋อใช่ เราไม่มีแร่ นี่มันหมดว่างเปล่า ให้ฝึกยิงเอ้ยโว้ยอาหารเรา ทำซะเอามาต้ม ไม่เราต้องเก็บไม้ไว้ ไม่ใช้ดีกว่า ตอนนี้เรามีอาหาร full option ทำไมแถวนี้มันมีหน่วยคอมมานโดเยอะจังวะ จะรอดปะเนี่ย หมวกแตกชีวิตจบ ไม่อยากเสี่ยงอะ ต้องฆ่าหน่วยคอมมานโดแล้วหนีออกไปเปล่า จำเป็นต้องฆ่านะนี่ จำเป็นต้องฆ่าหน่วยคอมมานโดไหมหนีทางนี้ก็ได้ กัดฟันตัวเองพูด เฮ้ย <gasps> ตัวตัวนั้นตัวตา ฉันต้องการแก ตัวนั้นมันเฝ้าต้นไม้ฆ่าทิ้งไหม ต้องเสี่ยงว่ะ เสี่ยงว่ะ วัว creeper ก็อยู่ตรงนั้น เราวัว creeper กัน นายต้อง drop เยอะๆนะเว้ย <gasps> ลูกปืน ปืนฉันเกลียดลูกปืน ไม่ นายจะไม่ อุ้ย แตกจบเลยนะเว้ย นี่เนี่ย อ๋อ ไม่ เดี๋ยวลืมใส่ใส่เอฟเฟกต์ลุ้นๆให้กูดูกูจะฆ่าได้ไหมโอเค นี่เนี่ย โอ้โห เหลือแค่นี้ไม่ต้องเหลือให้กูก็ได้ หมวกอะกระจอกโคตร ตายมึงอะ ไม่เห็นต้องกระโดดตีเลย แต่ชอบนะกระโดดตีเนี่ย นี่ไง มาต่อเลย รู้สึกว่าต้องตัดไม้ต้นนี้ เฮ้ย แต่วัว creeper หายไปไหนหมด อยู่นู่น วัว creeper วัว creeper รู้สึกว่าจะไม่ตีซอมบี้ด้วย แต่ผมรู้ว่าถ้าหากเป็น player มันจะตีเพราะอะไร ผมเป็นคนสร้าง คนสร้างมาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าตีอะไรบ้าง ไม่ได้ปรับให้ตีซอมบี้ ทำตีซอมบี้งานหนัก <gasps> รอดแล้ว เรารอดแล้ว เรารอดแล้วทุกคน รอดแล้ว เว้ย รอดแล้ว อุ๊ย รู้สึกว่าทำคุกกี้ได้ด้วย ไม่แต่เรามาคราฟข้าวดีกว่า แมวคุกกี้ เฮ้ย งั้นเก็บอันนี้เอาไว้ นะ มาคราฟไว้สักหน่อย ตัดมา ตอนนี้เรามีหมวกสำรอง เพราะฉะนั้น เอฟเฟกต์ไม่ต้องการ ตอนนี้ยังไม่มี หรือว่ามันก็มีแล้วใช่ไหม ตัด part ดีไหมนี่ ดูแค่นี้พอ ตัดไม้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงค่อยมาดีไหม ไปนี่ก่อนดีไหม ตัดไม้เลยลู โอเค ตัดไม้แค่นี้ก่อน เป็นการตัดไม้ที่สวยงามมากๆ รู้สึกว่าแรงโน้มถ่วงของ Minecraft นี่มันโกงจริงๆ รู้สึกว่าโกหกเรามากๆเลย มา เฮ้ยเอาว่ะ ได้ปืนว่ะ ปืน เว้ย ปืนหน่วยคอมมานโดเว้ย โคตรโชคดีเลย โอ้ ว้าว ฉันไม่ต้องการแกแล้ววัวครีปเปอร์ อ้าวเฮ้อ อ้าว กลายเป็นธนูเฉย ช่างมัน เฮ้อ ปืนกาก อ้าวเฮ้อ เฮ้อ ปืนโคตรเหี้ย เฮ้ย ทำไมปืนมันกากงี้วะ รู้สึกว่าปืน damage แรง แต่มันมีความย้อยสูงอะ ดิ ย้อยโคตรๆเลยอะ รู้สึก รู้สึกว่าพวกนี้ยิงไม่แม่น เพราะไอ้ปืนมัน นี่เนี่ย แรงกัน โอ้โห ปืนกระจอก สลัดผัก หมวกไม่แตกครับ ไม่แตก หมวกถึกทน เอาเชี่ยแล้วไง เออ หยุด หยุด ซอมบี้พวกนี้จะใช้หมัดต่อยนาย หยุด หยุดเลย เออ สู้กัน สู้กัน สังหารตัวนี้ สังหารตัวนี้ ชุบ ชุบ โอเค ให้ใกล้กันหน่อย ให้ใกล้กันหน่อย ใกล้กันหน่อย อย่าเพิ่งตายนะ ตัวนู้น ตัวนู้นตายแล้ว ตีตัวนี้ต่อ เออ เรียบร้อย ควรจะตัด part แค่นี้ก่อนได้ไหม เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย วันนี้มาแจก mod สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย